เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dysmantle Part ที่ สิบ กันแล้ว กลับมาหวดซอมบี้อีกครั้งหนึ่งใช่หวดซอมบี้หรือเปล่า <laughs> หรือว่าเรามาหวดของก็ไม่รู้เนี่ย เราน่าจะได้มาตีของกันมากกว่านะเนี่ย เมื่อ part ที่แล้วเราเพิ่งจัดการหุ่นยนต์ไปนะ หุ่นยนต์ข้างบนตรงนี้ เราจัดการหุ่นยนต์ตัวสีดำไปนะ แล้วก็ได้ fuel cell มาหนึ่งอัน รวมกับของเก่าที่เรามีก็คือตอนนี้มี สอง อันแล้วนะ แล้วก็เหลืออีก สอง อันก็คือด้านซ้ายบนตรงนี้แล้วก็ด้านซ้ายล่าง เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูนะ แต่ไม่น่าถึง <laughs> บอกเลยว่ามันไม่น่าถึงแน่นอนนะ เพราะว่ามันไกลมาก วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันดีกว่านะ ไปทางด้านซ้ายของเมืองแรกเราเนี่ย ด้านซ้ายเมืองแรกเราเนี่ยน่าจะไปถึงได้อยู่นะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว ด้านบนตรงนี้มันเหมือนจะเป็นเกาะนะ มันไม่มีทางเชื่อมไปอีกเกาะแล้วนะ เราก็เลยต้องมาทางนี้แทนเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีทางไปอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทางนี้กัน โอเค เรามาฟาร์มของก่อน <laughs> เรามาฟาร์มตรงนี้ก่อนละกันนะ ในเมืองเก่ามันมีของอยู่ไง อันนี้อ่ะเก็บเหล็กมาโอเค เดี๋ยวอันนี้เราต้องออกด้านขวาตรงนี้ไปก่อนนะ เราจะได้อ้อมไปได้ เอ้ย ตรงนี้มีซอมบี้ เอ้ย ซอมบี้เมืองนี้เรายังฆ่าไม่หมดอีกเหรอ ใช่ไหม <laughs> ทำไมมันยังแบบยังมีซอมบี้อยู่อ่ะ เรายังไม่เคยมาตีเหรอ ทำไมมันมีซอมบี้เฉยเลย เอ้ย ตรงนี้มีของ นี่เก็บมาของดี อันนี้ของดี เดี๋ยวเราจะอ้อมไป เอ้ย ตรงนี้มีหินด้วย เก็บก่อน หินนี้จำเป็น อ่าโอเค เก็บมา เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนนี้นะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเนี่ย ตรงนี้น่าจะไปได้อยู่ น่าจะนะ คิดว่าน่าจะไปได้อยู่ นี่ไงเราเจอแคมป์ไฟที่เราเคยจุดไว้แล้ว เก็บของก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราก็ลงไปข้างล่างนะ โอเค เราลงไปข้างล่างตรงนี้ต่อ ตรงนี้มีซอมบี้ใหม่ๆไหมเนี่ย ตอนนี้เราไม่ เอ้ย เจอ เจอ เจอกันอีกแล้ว เอ้ย อย่าเอ้ย เกือบ เกือบ <laughs> เกือบโดนขวดเลยเนี่ย เราต้องไปทางนี้ต่อนะ ใช่ไหมเนี่ย ถูกทางปะเนี่ย โอเค ทางนี้ต่อถูกแล้วนะ เดี๋ยวเราจัดการซอมบี้ข้างหน้านี้ดีกว่านะ จะได้มาเปิดประตูได้ทีหลังเนี่ย ตรงนี้มีซอมบี้อยู่ หวดเลย มาเลย ทำไมซอมบี้มันเยอะจังเนี่ยตรงนี้ ซอมบี้เป็นสิบ โอ้ซอมบี้เยอะจริง ซอมบี้เยอะจริงตรงนี้ โอ้ซอมบี้เยอะมาก มาเป็นสิบเลยเนี่ย มากันเลย มากันเลย หมดยัง ดูเหมือนจะหมดครับ <laughs> มีเยอะแค่ไหนก็หมดนะบอกเลย ตรงนี้มันเป็นแบบสุสานรถนะเนี่ย ซากรถเยอะมากเลยนะเอ้ย มีของให้เรารู้ด้วยตรงนี้ ขอรูดของหน่อยครับ มีอะไรไหม เออ มีผ้าแดงอยู่โอเคเก็บมา เดี๋ยวเราต้องจัดการซอมบี้ก่อน ตอนที่เรากลับเข้าไปในเมืองจะได้เปิดประตูได้นะ เออ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ รถตีได้ไหมเนี่ย รถตีไม่ได้ ยังตีไม่ได้เลยเนี่ยรถเนี่ย อยากจะตีรถได้น่าจะได้ของดี มันได้ steel หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราแบบต้องการ steel มากเนี่ยไอ้เหล็กไอ้เหล็กสามก้อนเนี้ย คือเราต้องการมา craft ของไง แต่เรายังหาไม่เจอเลย ยังไม่เคยเจอเลยนะ น่าจะหายากอยู่เหมือนกัน โอเค ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย เอ้ย มีประตูด้วยเหรอ แล้วจะเข้าไปไงเนี่ย เอ้า ประตูนี้เข้าไงเนี่ย อ๋อ มันต้องไปเปิดข้างในนี้เหรอ เอาสวยแล้วไง <laughs> แล้วมันจะไปยังไงอะ เราไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เออ มันไม่มีทางไปต่อแล้วนะ หรือว่าตรงนี้มีประตู อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มีประตูใช่ไหม เออ ทางนี้อาจจะไปได้นะเนี่ย ทางเนี้ย เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้ก็ได้นะ ข้างบนนะ โอ้โห ต้องวิ่งอ้อมเลย <laughs> ต้องวิ่งอ้อมไปอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปที่ warp ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรา warp กลับไป โอเค นี่เรากลับมาแล้ว เมื่อกี้นี่เดินไปนี่ประตูปิดอยู่เลยนะเนี่ย อันนี้เราน่าจะเปิดประตูได้แล้วป่ะ เออ เปิดประตูตรงนี้ได้ไหมเนี่ย มีซอมบี้ป่ะเนี่ย มันบอกว่ามีซอมบี้อยู่ใกล้ๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการซอมบี้ก่อน ทีหลังเวลาเราไปทางนั้นจะได้แบบไปง่ายๆหน่อยนะจัดการซอมบี้แล้วเปิดประตูก่อนดีกว่า ซอมบี้ขวางประตูนี่ไงตัวนี้สองตัวตีก่อน ตีก่อนเลยโอเคเรียบร้อยเวะมาหวดซอมบี้นิดหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูนะจะได้แบบเป็นทางลัดให้เราได้ มาเปิดประตูด้านซ้ายกัน เปิดได้แล้วใช่ไหมโอเคนี่เปิดได้แล้วนะแล้วทีนี้เราก็จะ warp ขึ้นไปข้างบนนะ warp ขึ้นกลับไปข้างบนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องลองไปดูด้านซ้ายนะไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่านะเนี่ย <laughs> จะหาทางไปเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันไม่มีทางไปอ่ะเราหาทางไปไม่เจอเลยนะแต่ตรงนี้อาจจะไปได้อยู่เพราะเราไม่เคยไปนะไอ้ตรงเววาดเนี่ย เออโอ้เดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเควิ่งไปเลยแล้วกันนะตรงนี้เราเคยมาอยู่แล้วเราไม่ต้องฟาร์มอะไรนะตอนนี้เราเห็นซอมบี้ใน map ด้วยแล้วเนี่ย มีซอมบี้ใน map แบบนี้ก็ดีนะหรือว่ามันมีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนานจนลืมหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยไอ้ของเราเต็มอะแวะไปเก็บก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราแวะขึ้นไปเก็บแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ของเราเต็มนะตอนนี้ของเราเต็มเร็วมากแวะไปเก็บก่อนอ่ะเก็บตรงนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาขุดตรงนี้ด้วยตรงนี้เราเห็นหินอยู่ นี่เก็บมาโอเคไปต่อดีกว่าเราจะรีบไปนะรีบหาทางไปเนี่ยจะไปต่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มันจะมีทางไปหรือเปล่าหรือว่ามันต้องใช้เรือก็ไม่รู้นะเกมนี้มันมีเรือหรือเปล่าเอ้ยเราเจอ airdrop ด้วย แต่เดี๋ยวค่อยมาแวะเก็บทีเดียวแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้ขอยังไม่เก็บแล้วกันเราจะรีบไปครับตอนนี้เราต้องการรีบไปไงโอเคแถวๆนี้น่าจะไม่มีซอมบี้แล้วมั้งตรงนี้น่าจะจัดการไปหมดแล้วนะแถวเมืองนี้เนี่ยมีไหมเนี่ยไอเมืองฝาแฝดไปในเมืองนี้ใช่ไหม <laughs> มันใช่เมืองฝาแฝดไหมอะ เมืองนี้น่าจะเป็นเมืองฝาแฝดที่เราเคยมาใช่ไหมเนี่ยมีรูปหัวกะโหลกหรือเปล่าเมืองนี้ถ้ามีแปลว่าใช่ ไม่ใช่เหรออ๋อมันไม่ใช่เมืองนี้เหรอมันไม่มีรูปหัวกะโหลกสีแดงอะอุ้ยซอมบี้ ตีก่อนไม่โอเคเอ้ย อย่าอย่าเอ้ยมีตัวอ้วนด้วยเหรอตัวอ้วนอะตัวอ้วนเหรอรู้จักระเบิดหรือเปล่า <laughs> รู้จักระเบิดหรือเปล่า <laughs> รู้หรือเปล่านี่ระเบิดนะ ตายบอกเลยว่าตาย <laughs> ตายแน่นอนระเบิดโคตรแรงอะ damage เป็นร้อยบอกเลยระเบิดแรงมากซอมบี้แถวนี้เยอะมากเลยนะเนี่ยเราไม่เคยเคลียร์เลยอะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ได้ไหม <laughs> ค่อยมาเคลียร์ทีหลังได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรานอนก่อนละกันนะตอนนี้นอนได้หรือเปล่าอยากให้เช้าอะขอนอนหน่อยนะครับนอนได้ไหมเนี่ย นอนยังไม่ได้นะมันยังไม่ให้เรานอนอะสงสัยตัวเรามันนอนพอแล้วนะ <laughs> ไม่ยอมให้เรานอนสักทีนะอยากนอนมากเลยนะจะได้ให้มันข้ามวันเร็วๆอะถ้านอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อแล้วกันนะทางนี้ปะเนี่ยโอเคนี่ทางนี้ถูกแล้วเฮ้ยซอมบี้โหตกใจหมดเลยเฮ้ยตรงนี้ตัวอะไรอะ อ๋อตัวปลาระเบิดตัวปลาระเบิดยังไม่เห็นเรา อุ้ยไอเจอเพื่อนเก่าอีกแล้ว อย่ามาอย่ามาใกล้วิ่งเร็วเหมือนเดิมเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนมาเมื่อกี้โดนมาเนี่ยไม่โดนใช่ไหมเหมือนจะไม่โดนนะตกใจหมดเลย เอ้ย ตีไหมตีไหมเออหลบตีหนึ่งทีโอเคง้างตีเรียบร้อยสู้เราไม่ได้หรอกไอ้ตัวนี้มันเรารู้ step ไง <laughs> เจอเพื่อนเก่าบ่อยจังช่วงนี้อ่ะคิดว่าทางนี้น่าจะไปได้อยู่นะเพราะว่ามีตัวกระดูกอยู่ตรงไหนที่มีตัวกระดูกมันมักจะเป็นทางที่ไปได้เสมอ <laughs> รู้สึกได้นะเอ้ยมันเห็นเราหรอเอ้ยเห็นเราได้ไงเนี่ยเห็นผ่านหน้าต่างมาเนี่ยหลบ ตีโอเคจัดการจัดการ เวทอันนี้อะไรอ่ะ เออต้องการ material เพื่อจะมาซ่อมอ๋อมาซ่อมอันนี้ใช่ไหมมันจะต้องการของมาซ่อมนะเอ้ยของเรามีอยู่อาใส่เข้าไปเลย เออแล้วทีนี้ก็เปิดได้แล้วปะ อ๋อของเราไม่ครบเหรอ อ๋อเราต้องเอาของมาใส่ใช่ไหมก็คือว่าต้องไปเอาของจากไอ้แคมป์ไฟมาใส่นะอันนี้สี่ห้าหกโอเคแล้วก็เมื่อกี้ต้องการยางด้วย ยางอีกสาม ครบใช่ไหม ครบแหละหวังว่ามันจะครบนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจำผิดใช่ไหมเนี่ยคงไม่จำผิดหรอกมั้งเดี๋ยวเราไปใส่ก่อน ผมเอาของมาซ่อมนะครับอ่ะใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เปิดประตูได้แล้วนะเปิดประตูครับเอ้ยอันนี้อะไรอ๋อซอมบี้ตกใจนึกว่ามีคนยืนอยู่ มันคงไม่มีคนหรอกในโลกนี้ <laughs> ไม่น่าเหลือคนแล้วครับน่าจะเหลือเราคนเดียวหวดเลยมาดิใครกล้าเข้ามานี่เราตีหมดนะบอกเลยอันนี้มีของอยู่ เออได้พลาสติกมาโอเคเก็บมาแล้วกันพลาสติกยังต้องการอยู่นะตอนนี้ของขาดแคลน ยังไม่เจอซอมบี้แบบใหม่เลยนะตอนนี้ ไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่ <laughs> แต่ไม่แน่อาจจะเจอเร็วๆนี้นะเพราะว่ามันแบบข้าม map มาแล้วไงเออตรงนี้เราตีได้นะไอ้ถังน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเราฟาร์มไปด้วยแล้วกันนะ โอเคนี่เก็บมาแล้วอันนี้ตีได้ไหมอันนี้ตีไม่ได้เฮ้ยเห็นซอมบี้ สวัสดีซอมบี้จัดการหมด <laughs> จัดการให้หมดนะซอมบี้แถวๆนี้ตรงนี้เรายังไม่เลยเขตอีกเหรอ ทำไมมันขึ้นว่าเรายังไม่เลยเขตมันได้ไอ้ก้อนมานาอยู่เลยนะแต่เดี๋ยวเราต้องไปเปิด link tower ข้างบนนี้นะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปเลยแล้วกันนะรีบไปครับรีบไปอุ้ย กลับได้ไหมเนี่ย <laughs> หัวกะโหลกอันนี้มันดูใหญ่ด้วยอะ เอาแล้วไง <laughs> เจออีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเราจะเจอศึกหนักอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างน้อยก็ขอให้มันเช้าก่อนนะเจอหัวกะโหลกทีเริ่มระแวงเลยเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยตัวกระดูกเราเจอแคมป์ไฟไม่ได้แถวนี้ อยากได้แคมป์ไฟมากเลยนะในนี้มีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องจัดการเพื่อนเก่าเราก่อน จัดการเพื่อนเก่าเราจัดการเพื่อนเก่าเรา หลังหัก หลังหักอีกทีหนึ่งเอ้ยยังไม่ตายอือโอเคเรียบร้อยตรงนี้อ่าโอเคเรียบร้อยหมดเจอเพื่อนเก่าต้องแวะทักทายครับ <laughs> มันยังไม่ทันได้ทำอะไรเราเลยนะเมื่อกี้นี้เออตรงนี้มีเหล็กอยู่เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนแล้วกันนะ นี่ของเพียบเลยครับตรงนี้แต่ไม่เจอแคมป์ไฟเลยเนี่ยของเต็มแล้วอะไม่อยากจะเจอบอสก่อนแคมป์ไฟนะเออทางนี้ไปไม่ได้ไม่มีอะไรนะบอสมันจะอยู่ไหนได้เนี่ยแถวๆนี้แหละเราคิดว่านะเดี๋ยวเขาไปหวดสองตัวนี้ด้วยแล้วกันนะ สวัสดีตีหลังตีหลัง ตีหลังเอ้ยไม่ตายเอาตัวนี้เรียบร้อยตีหลังไม่ตายเฉยเลยไอ้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยมันล็อกอยู่อะ ตีได้ไหมเนี่ย มันจะตีเข้าไปไม่ได้นะมันล็อกอยู่อะมันอะไรล็อกอะ คืออ๋อมันต้องใช้กุญแจนะตรงนี้อะ เราเข้าไปไม่ได้เพราะมันต้องใช้กุญแจนะตีเข้าไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเราตีตรงนี้ก่อนเอาเหล็กนะ ของยังเยอะ <laughs> อุของมันเยอะมากอะตรงนี้เหล็กเยอะมากเลยนะเนี่ยจะมาเก็บหมดยังไงเนี่ยเราหาแคมป์ไฟไม่เจอด้วยดิของมันเยอะจัดๆเลยโอ้โหเหล็กยังเยอะ ที่นี่นี่มันแหล่งฟาร์มเหล็กเลยนะเนี่ย เหล็กมันเยอะจริง <laughs> เหล็กมันเยอะจริงเอ้าตรงนี้มันก็เข้าได้นี่ เอ้าแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอะอ๋อกุญแจห้องครัวมันคือต้องใช้ตรงนี้ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันตีได้เนี่ยอันนี้มันแค่มีของบล็อกอยู่นะโอเคนี่ไงเปิดได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็นึกว่าต้องใช้กุญแจครัวนี่ไง เควส หากุญแจครัวใช่ไหมเขาบอกว่ากุญแจครัวเนี่ยหาตามถังขยะนะโอ้โห <laughs> ให้ไปหาตามถังขยะจะเจอไหมเนี่ยถังขยะอ๋อนี่ไงถังขยะข้างนอกใช่ไหม เดี๋ยวเราออกไปคุ้ยขยะกันดีกว่าออกไปคุ้ยขยะหากุญแจใครมันเอากุญแจไปทิ้งในถังขยะเนี่ย <laughs> คิดได้ยังไงเนี่ยเอากุญแจไปทิ้งถังขยะเนี่ยยังไม่เจอยังไม่เจอเนี่ย อันนี้แล้วแหละอันสุดท้ายเนี่ย อะไรอะ เจออะไรเราเจอกุญแจไหมอะน่าจะยังไม่เจอนะเดี๋ยวเราขอฟาร์มตรงนี้ก่อนละกัน ตีจนเวล up เลย <laughs> ตีกันจนเวล up เลยเนี่ยเอ้ยขวานไหม เจออาวุธไหมขวานไหมนะอันนี้เป็นขวาน item ใหม่เราแล้วนี้อะไรเนี่ยไม้อันใหม่เหรอเหมือนจะมีไม้อันใหม่ด้วยนะ เราจะไปหาจากไหนเนี่ย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่เจอแคมป์ไฟเลยด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีรูปมงกุฎด้วยนะ อย่าบอกว่าเข้าไปแล้วมีเรื่องอ่ะ <laughs> เข้าไปแล้วมีเรื่องมาเนี่ยแต่ตอนนี้เราต้องหาแคมป์ไฟก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้มีแคมป์ไฟให้ผมไหมครับเอ้ยกวางขอตีกวางหน่อยจะเอาชุดเอ้ยกวางเรืองแสง เอ้ยกวางเรืองแสง เราเจอกวางเรืองแสงจะนำเราไปไหนหรือเปล่าเนี่ยอย่ามายุ่งกับเราเรากำลังเดินตามกวางอยู่ ไปไหนกวาง กวางจะไปไหนเนี่ยอย่าพาเราไปหาบอสนะ แล้วมันเดินช้าจังอะ <laughs> มันเดินช้ามากเลยนะ เดินเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ตอนเป็นตัวเรืองแสงนี่เดินช้าจังเลยเนี่ยตอนวิ่งหนีเรานี่วิ่งอย่างไว <laughs> อุ้ยอ๋อตกใจนึกว่าซอมบี้อะไร อย่ามายุ่งกับกวางเราอย่ามายุ่งกับกวางเราตีตายให้หมดโอเคไปไหนเนี่ย จะเดินไปไหนเนี่ยกวางเรืองแสงตัวนี้ไปไหนเนี่ยอย่าบอกว่าเดินวนไปวนมา จะพาเราไปไหน เอ้ยนี่ไงมันขุดแล้วมีของใช่ไหม มันมีของแน่ๆ <laughs> กวางบอกว่าตรงนี้มีของแน่นอน อุ้ยหายไปแล้วตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดเลยมีอะไรอะ อ๋อเป็นพวกมานาแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะ แค่นี้เองเหรอ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรพิเศษซะอีกนะเนี่ยแล้วตรงนี้จะมีแคมป์ไฟให้เราไหมอะ ไปวิ่งมาไกลแล้วนะวิ่งมาไกลมากแล้วยังไม่เจอแคมป์ไฟเลยเนี่ยขอแคมป์ไฟสักอันสิ แคมป์ไฟสักที่หนึ่งอะต้องการเก็บของมากๆเลยนะตอนนี้อะ เมื่อเราไม่เจอแคมป์ไฟแล้วเนี่ยสงสัยต้องวิ่งกลับไปอีกทางก่อนอีกทางอาจจะมีแคมป์ไฟนะเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปอีกทางก่อนละกันนะนี่มันมีมงกุฎตรงนี้นะอุ้ย ตกใจหมด <laughs> เสียงซอมบี้ทำเราตกใจหมดเลยเนี่ยตีเลยโอเคตัวนี้ตัวอ้วน ขอหวดหลังเน้นๆหวดหลังเน้นๆ อีกทีหนึ่งเอ้ยโอ้โหเกือบโดนไม่เกือบโดน <laughs> มันโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้นี้อ่ะโอเคเรียบร้อยขอพลาสติกเยอะๆหน่อย เราก็เก็บไม่ได้อยู่ดี ตีไปก็เก็บไม่ได้เนี่ย <laughs> ต้องมาเก็บทีเดียวทีหลังนะไปได้ไหมเนี่ย เอออุโมงค์มันตันอยู่อ่ะมันอุโมงค์มันจะไปไม่ได้นะมันจะปิดอยู่ตอนนี้มันปิดอยู่นะสงสัยเราต้องไปทางเมื่อกี้ที่เราไปนะ แล้วมันไม่มีแคมป์ไฟให้เราอ๋อนี่ไงแคมป์ไฟ แคมป์ไฟก็มีใกล้ๆนี่ เออแล้วเมื่อกี้เราเดินมาเราไม่เจอนี่ไงแคมป์ไฟ <laughs> แคมป์ไฟอยู่ตรงนี้เองนะเนี่ยโอ้ถ้าเป็นงูนี่กัดตายเลยเนี่ย <laughs> แคมป์ไฟแบบเดินผ่านไปผ่านมานี่ไม่เห็นได้ไงเนี่ยโอเคนี่เรามีที่เก็บของแล้วอ่ะเก็บของไปแล้วทีนี้เราก็จะมาแบบเก็บของที่เราทิ้งทิ้งไว้เนี่ยโคตรเยอะบอกเลยว่าของเยอะมาก เอ้ยเราเพิ่งเห็นนะเนี่ยโอ้ตรงนี้เหล็กยังเยอะเลยนะเนี่ยยังมีเหล็กเหลืออีกนะเนี่ย นี่ตีมาให้หมด <laughs> ตีมาให้หมดเลยนะแถวๆนี้เราห้ามนอนแคมป์ไฟนะเพราะว่าไม่งั้นไอ้ซอมบี้มันจะเกิดใหม่อ่ะไม่อยากเจอใหม่ <laughs> ไม่อยากเจอแบบซอมบี้เกิดอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวนี้เอาของไปเก็บก่อนของเต็มอีกแล้วเนี่ยของเยอะจริงๆเลยบอกเลยว่าเหล็กไม่ขาดแคลนนะมาเมืองเนี้ย <laughs> ไม่ต้องเมืองนี้ด้วยเอาแค่ร้านนี้ร้านเดียวคือแบบเหล็กเพียงพอ <laughs> เพียงพอใช้ไปตลอดชาติเลยนะร้านนี้คือแบบเหล็กมันเยอะมากนะฟาร์มทีเดียวนี่คืออัปเกรดได้ยาวๆเลยนะร้านนี้อ่ะเออตรงนี้มีเบอร์รี่ด้วยเก็บมา โอเคเรียบร้อยหมดของมันเยอะจริงอะเมืองเนี้ยไม่เคยเจอที่ไหนเยอะขนาดนี้มาก่อน โอเคเก็บเรียบร้อยไปต่อดีกว่านะวันนี้เราจะต้องถึง Link Tower เออตรงนี้เป็นแคมป์ใช่ไหมแล้วทางขวาล่ะ ทางขวามีกวาง ขอตีหน่อยเอาหนังมาเอาหนังมาให้เราตอนนี้ต้องการหนังต้องการหนังโอ้โหได้หนังอันเดียวเองตีตั้งสามตัว <laughs> สามตัวได้หนังมาแค่อันเดียวเองตอนนี้เราต้องการหนังเอาไปทำชุดใหม่นะ ทางนี้ทางไหนเนี่ยนี่เรามาผิดปะเนี่ย มันทางเชื่อมกันไหมอ๋อมันเชื่อมกันนะซ้ายขวามาทางเดียวกันนะแล้วก็ตรงนี้มีกวางด้วยขอตีก่อนเอาหนังมาเอาหนังมาให้เราโอเคนี่ไงได้หนังแล้วแล้วก็ตัวนี้ จะไปไหนเจ้ากวางจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนขอหนังก่อนโอเคได้หนังมาแล้วอันนี้เป็น เมืองใช่ไหมเมืองบอสแน่ๆเลย <laughs> เมืองนี้เมืองบอสแน่ๆเลยนะเนี่ยมีแคมป์ไฟให้เราอย่างนี้เมืองบอสแน่ๆเลยเอ้ยตรงนี้มีเลื่อยด้วยเหรอ อ๋อนี่ป่ะที่ต้องแบบเอาไม้มาตัดป่ะ อ๋อนี่ไงใส่ไม้เข้าไปนะ ใส่ไม้เข้าไปแล้วก็ทำเป็นไม้อันใหม่ขึ้นมา รู้สึกว่าไม้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะเราใช้ไม้อันนี้ทำไปเลยแล้วกัน <laughs> ทำไปเยอะๆเลยครับทำไปเยอะๆเลยนะแล้วก็อันนี้ใช้เชื้อเพลิงด้วยโอ้ยเชื้อเพลิงไม่พอนะเนี่ยเชื้อเพลิงเราทำได้แค่สองชั่วโมงนะ สองชั่วโมงสี่สิบอ่ะแค่นี้พอแล้วกันนี่ปล่อยให้มันเลื่อยไม้ไปเจอที่เลื่อยไม้ด้วยเนี่ยแปลว่าไอ้ไม้อันนี้น่าจะเอาไว้ทำอาวุธใหม่นะ ตัวนี้มีซอมบี้ขอเคลียร์ก่อน สวัสดีซอมบี้ตีคนละทีเท่านั้นแหละ <laughs> ตีคนละทีก็ร่วงแล้วครับตรงนี้ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะบ้านนี้ โอเคเรียบร้อยครับบ้านนี้หมดแล้วรู้สึกว่าไม้มันจะหล่นแบบนี้เลยอะเนี่ยโอ้โห <laughs> มันหล่นแบบนี้เลยอ่ะไม่ให้เรามาเก็บเองด้วยนะก็คือแบบหล่นตรงพื้นเลยอ่ะเอ้ยมันเลื่อยไม่นานหรือเปล่าอ่ะเหมือนมันจะเลื่อยไม่นานนะ อ๋อหรือว่าสองชั่วโมงก็คือสองชั่วโมงในเกมอ๋อ ใช่ไหมก็แค่สองชั่วโมงเวลาในเกมใช่ไหมไม่ใช่เวลาจริงใช่ไหมตอนแรกเราก็คิดว่ามันคือเวลาจริงนะสองชั่วโมงเนี่ยมันคือเวลาในเกมแค่นั้นเองนะงั้นแปลว่าต้นไม้มันก็ปลูกไม่นานนะดิใช่ไหม นานไหมอะแต่ต้นไม้รู้สึกว่ามันจะเป็นเวลาจริงนะเพราะว่ายี่สิบนาทีในเกมมันมันไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่ายี่สิบนาทีในเกมมันก็เร็วเกินไปนะเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ด้วยเอาไม้นะต้องการไม้แล้วตอนนี้ เราต้องการไม้ไปทำขวานอันใหม่น่าจะโหดขึ้นนะนี่เราจะเปลี่ยนอาวุธอีกแล้วอ่ะ <laughs> มาเม็ดบอกบอกว่าเพิ่งจะอัปเกรดมาเองนะเอ้ยนี่เราอัปเกรดได้เพิ่มนะเนี่ยอัปเกรดดีไหมเนี่ยห้าสิบ damage เลยนะ <laughs> แรงมากอัพไปเลยแล้วกันนะอัพไปเลยแล้วกัน นี่โอ้โหบอกเลยว่าตัน <laughs> อัพจนตันเลยครับแล้วก็มีของให้เราอัปเกรดอีกก็คืออันนี้จะทำให้เรา search ของได้ดีขึ้นตอนนี้เรามีเหล็กเยอะนะเอาอันนี้ด้วยแล้วกันนะของเราเยอะแล้วตอนนี้อัพมาเลยหนึ่งขั้นโอเคเรียบร้อยอู้ต่อไปต้องใช้ steel ด้วยเนี่ยต้องใช้ steel นี่เราเลิกคุยเลย <laughs> หาไม่ได้นะแล้วก็อันนี้ต้องใช้หนังเอ้ยหนังเรายังไม่เอาแล้วกันนะหนังเราต้องเอามาทำชุดไงขอนอนก่อนเออเราลืมไปว่าเราตีซอมบี้ไปมันก็เกิดใหม่แล้วเนี่ยถ้าเรานอนอะเราไม่ต้องเคลียร์ให้หมดก็ได้นะอ๋อนี่เรา level up ด้วย level up อย่างนี้เอาเลือดไหมอันนี้คือเลือดเพิ่มห้านะเอาอันนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ตอนนี้มาดูของใหม่กันดีกว่าอาวุธใหม่เราอยู่ไหนอ๋อนี่ไงอาวุธใหม่เรานะอ๋อเราของพอนี่ อ๋อมันก็ใช้ไม้ธรรมดาเฉยๆนะ วิแรงห้าสิบเลย วิแรงจัด <laughs> วิแรงจริงนะเนี่ยแรงห้าสิบอะแรงพื้นฐานห้าสิบเลยนะผมบอกเลยว่านี่แรงจริงแล้วก็อันนี้อะไรอะ เอออ๋ออันนี้เป็นของสวมใส่นะเป็น item สวมใส่ อันนี้จะทำให้เลือดเราน้อยลงเจ็ดสิบห้าเปอร์เลยเหรอแต่เราจะตีดูดเลือดได้นะก็คือแบบเวลาเราตีมอนจะดูดเลือด monster มานะมันดูไม่ค่อยดีเลยเลือดเราน้อยมากเลยนะ <laughs> เลือดเรามันจะน้อยสุดๆเลยอะแล้วก็อันนี้ critical damage เหรออ๋อ critical damage เราไม่เอานะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอออันนี้แบกของได้มากขึ้นแล้วอันนี้ของใหม่เหมือนกัน วันนี้ต้องใช้ steel อีกแล้วใครมันจะไปหามาได้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันหามาจากไหนนะเออแล้วก็ตอนนี้เราทำชุดนี้ได้แล้วเนี่ยชุด Road Warrior เนี่ยทำมาเลยก็ได้มั้งของเราพอนะทำมาเลยแล้วกัน นี่ชุดนักรบข้างถนนครับเอามาใส่เลยแล้วกันชุดเราจะโหดขึ้นแต่เราจะแบกของได้น้อยลงหนึ่งช่องเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกนะใส่แล้วกัน <laughs> เราต้องการไงอันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนนี่โอเค อันนี้เราคิดว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวเราไปใส่ของอันนี้กันดีกว่านี่ของอันนี้จะทำให้กับเพิ่มช่องหนึ่งช่องนะเราจะได้แบกของได้เยอะๆหน่อย นี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็มาใส่เลย นี่ใส่ไว้ทีนี้เราก็จะแบกของได้เท่าเดิมและอัปเกรดได้หรือเปล่าอยากอัปเกรดจังไออันเมื่อกี้เออเหมือนจะอัปเกรดไม่ได้นะไอที่แบกของได้เยอะขึ้นอ่ะแล้วก็ขวานเรา ขวานเราโอ้ต้องใช้ steel ไปหามาจากไหนอีกแล้วเนี่ย <laughs> มีแต่ของที่เราหาไม่เจอทั้งนั้นเลยนะยังไม่เคยเจอเลยอะแต่ตอนนี้ขวานยังเบากว่าไม้เบสบอลเรานะค่อยใช้ขวานที่หลังนะครับไอ้นี่ไม้ได้แล้วโอเคแต่เดี๋ยวเราต้องไปหาใบไม้แล้วเนี่ย มันใช้ใบไม้เป็นเชื้อเพลิงเท่านั้นเลยอะ ไม่มีอย่างอื่นแล้วหรอ <laughs> อยากได้อย่างอื่นเป็นเชื้อเพลิงอะมันมันมีแค่ใบไม้เลยเนี่ยต้องฟาร์มใบไม้ด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปด้านขวาต่อดีกว่านะเราจะไปเปิด Link Tower อันนี้อะไรอะ เราต้องใช้ไม้ในการซ่อมเหรอ โอ้เราต้องไปทำของมาแล้วเนี่ยเราต้องตัดไม้แล้วแหละ <laughs> ต้องใช้ขวานตัดไม้ที่นี่แล้วนะ พอหรือยังเนี่ย <laughs> มีเยอะมากเลยนะตอนนี้ใบไม้แต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเพราะมันใช้เยอะมากเลยนะแค่เลื่อยไม้ไม่กี่อันนี้ใช้ใบไม้เป็นร้อยเลยนะมันก็หายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใบไม้อะ พอไหมอะเออเดี๋ยวเราต้องไปเก็บก่อนลืมไปอันนี้เราต้องมาเก็บก่อนนะนี่เก็บเข้าไปโอเค พอไหมเนี่ยตอนนี้ มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ไงทำได้หกอันแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคของพอแล้วนะกดสตาร์ทมาเลยนี่เราก็แค่รอนะตอนนี้เดี๋ยวกลับมาเอานะครับ <laughs> ขอแวะมาดูเมืองตรงนี้สักหน่อยซอมบี้ตัวอ้วนสวัสดี ตีหลัง ตีหลังตีเอ้ยอย่าเพิ่งยุ่งดิคนกำลังสู้กันเนี่ย ตีหลัง ตีหลังโอเคเรียบร้อยจัดการไม่ยากมีตัวอะไรอีกปะเนี่ย เรายังไม่เจอบอสเลยนะ คิดว่าบอสมันน่าจะอยู่ตรงข้ามสะพานอะ <laughs> น่าจะอยู่ตรงข้ามสะพานนะคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละตรงนี้เรามาฟาร์มบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะระหว่างรอไม้มันเลื่อยเสร็จเนี่ยเออนี่เราอัปเกรดแว่นขยายมามันช่วยในการแบบ search แล้วก็ double ของได้ด้วยนะ แต่มีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะน้อยมาก <laughs> น้อยมากเลยนะเนี่ย จะได้ไหมเนี่ยอันนี้คือเบิ้ลหรือเปล่าเบิ้ลแล้วมันจะขึ้นบอกไหมเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเวลามันเบิ้ลมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ตีมาด้วยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวนี้แวะทำอาหารสักหน่อยแล้วกันนะเออเดี๋ยวเราทำอันนี้กินดีกว่านี่ใช้ไข่หก แล้วก็เห็ดอีกเจ็ดเห็ดอันนี้ นี่อันนี้มันเพิ่มอะไรให้เราอะ Starving Speed คืออะไรอะอ๋อ Starving Speed นี่คือเรื่องการ craft หรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะเราเราไม่รู้อะ <laughs> เราไม่รู้คำแปลของคำนั้นนะไม่รู้เลยนะแบบคือไป search เน็ตดูก็ไม่รู้อยู่ดีนะ <laughs> เพราะว่าคำมันงงมากเลยนะ search เน็ตดูก็งงอยู่ดีเอ้ย เราได้ steel มาเฉยเลย steel มันได้มาจากไอ้ต้นเสาไฟแบบนี้นะ อุ้ยนี่เราเจอของดีแล้ว <laughs> เจอเสาไฟที่ไหนเรารื้อถอนให้หมด <laughs> เจอเสาไฟที่ไหนเราถอนหมดนะบอกเลยเฮ้ยซอมบี้ตีก่อนโอเคตรงนี้มีเสาไฟให้เราอีกไหมเอ้ยนี่ไงเสาไฟเจอเสาไฟต้องรื้อถอน <laughs> ที่ไหนมีเสาไฟที่นั่นมันจะหายไปเพราะจะโดนเรารื้อออกนี่ตรงนี้เสาไฟเสาไฟโคตรเยอะเลย เฮ้ยตรงนี้มีเสาไฟเยอะเลยต้องการเสาไฟด้วย <laughs> ไม่ใช่ต้องการเสาไฟดิต้องการ steel นี่ steel อันนี้แล้วก็ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งเอาหมดครับเอาหมดขอหมดเลยนะครับนี่เก็บมาโอเคของเราเต็มด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บของก่อนละกัน อ่ะเก็บของไปนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็นี่เสาไฟ <laughs> รื้อครับรื้อถอนเสาไฟทุกต้นเลยเนี่ย ใช้ขวานน่าจะแรงกว่าปะเนี่ย อ๋อขวานแรงห้าสิบโอเคใช้ขวานไม่ได้แรงขึ้นเลยนะใช้ไม้เบสบอลแรงกว่านะ ไปตรงนี้มีอีกต้นหนึ่งขอถอนหน่อยนะครับ <laughs> ต้องการ steel เยอะๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราเอา steel นี่ไปอัปเกรดกระเป๋าก่อนก็ได้นะจะได้มีช่องเยอะๆหน่อยตรงนี้มีกวางด้วยตีก่อนโอเคเรียบร้อยไปอัปเกรดกระเป๋านี้เราต้องเจอแบบซอมบี้มาอีกรอบแล้วเนี่ย <laughs> เพราะเราต้องไปนั่งแคมป์ไฟไงแต่ก็ต้องทำเลยนะ <laughs> เพราะเราจะอัปเกรดกระเป๋าไงนี่เรามาไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ เอออ๋อนี่เรากลับมาทางเดิมแล้วเนี่ย นี่เราวิ่งกลับมาทางเดิมนะแต่ทางเดิมก็น่าจะมีเสาไฟเยอะแล้วเนี่ยเพราะว่าเราแบบไม่เคยตีเลยไงเจอเสาไฟไม่เคยตีนึกว่าตีไม่ได้นะคิดว่ามันน่าจะเพิ่งตีได้แหละเพราะว่าตอนแรกเรา damage ไม่ถึงแน่เลยนะเดี๋ยวตรงนี้ก็มีของเดี๋ยวเข้าบ้านนี้ก่อนตรงนี้มีซอมบี้ตรงนี้มีของด้วยขอรื้อของหน่อยนะครับบ้านนี้อันนี้เก็บมาตู้เย็นนี้มีอะไร มีข้าวโอเคเก็บมาแล้วก็ตรงนี้ต้องตีไปด้วย นี่โอเคเรียบร้อยไปต่อดีกว่ากลับไปดูไม้เราก่อนอันนี้ตีได้ไหม อันนี้ตีไม่ได้ใช้ damage เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบห้าเอ้ยถ้าเราอัปเกรดขวานน่าจะตีถึงอยู่นะ แล้วนี่คือจะตีแทงน้ำหล่นลงมาเลยเหรอ <laughs> มันจะโหดไปไหมเนี่ยตัวเราเนี่ยจะใช้ขวานตีแทงน้ำหล่นลงมาเลยใช่ไหมเนี่ย เออตรงนี้ของเอ้ยนี่ไงได้แล้วได้ไม้แล้วนะโอเคไม้ครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปซ่อมสะพานกันแต่นี่ขอมาเก็บของก่อนแล้วก็จะอัปเกรดกระเป๋าด้วยอัปเกรดไปเลยนี่สิบห้าช่องแล้วตอนนี้ สิบห้าช่องเป็นที่เรียบร้อย เออแล้วก็ขวานนี่ต้องใช้อะไรนะอ๋อขวานก็ต้องใช้ steel เหมือนกันนี่หาอีกสามอันเราก็ได้ขวานที่โหดขึ้นแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปซ่อมสะพานกันก่อนดีกว่านะซ่อมสะพานก่อน เอ้า อ๋อเราต้องไปเอาของมานี่ลืมลืมไปว่าเราต้องพกไม้มาเองด้วยนะ ไม้ไม้นี้หกอันโอเคเรียบร้อย เอาไม้มาให้เราครับหกอัน ครบไหมเนี่ยโอเคครบเรียบร้อยเราข้ามได้แล้ว นี่ได้รับ อี พี มาด้วย อี พี โคตรเยอะเลยทีนี้เราก็จะมาเจอบอสตรงนี้ใช่ไหม เออเหมือนจะไม่มีบอสนะตรงนี้อ่ะเปิด Link Tower ก่อนละกัน เปิด Link Tower มาโอ้โหกว่าจะมาเจอได้ <laughs> ต้องมานั่งแบบสร้างของด้วยนะซ่อมสะพานซ่อมอะไรด้วย โอเคนี่เปิดเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้เราจะได้เห็น map แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราใส่คอบอสเข้าไปเลยก็ได้มั้งมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคอบอสเนี่ย เรามีไหม เออเอ้าเราไม่มีอ่ะ สวยแล้วไง <laughs> สวยแล้วไงแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ High Energy Mana อันนี้มันจะทำให้ซอมบี้เกิดใหม่นะแล้วก็ drop ของได้ดีขึ้นแต่ต้องไปฆ่าซอมบี้ให้หมด map ก่อนนะถึงจะเปิดตรงนี้ได้ยัง <laughs> ยังฆ่าไม่หมดยังเหลืออีกเยอะเลยนะเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ด้วยมีเหล็กอยู่โอเคนี่เก็บมาแล้วก็ตรงนี้ด้วย อุ้ยอันเมื่อกี้ได้ steel ด้วยเหรอไอ้ท่อแป๊บเมื่อกี้ได้ steel ด้วยนะไอ้ท่อที่มันเป็นท่อน้ำอะท่อเหล็กอะไม่ใช่ท่อแป๊บท่อแป๊บอะไรเป็นเหล็กเลย <laughs> ท่อแป๊บก็คือท่อแป๊บสิจะมาท่อเหล็กได้ไงตรงนี้ตีก่อนโอเคเรียบร้อยยังไม่เจอบอสเลยอะบอสอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน บอสหมาหรือเปล่าเนี่ย บอสมาหรือเปล่าแถวนี้เอ้ยโดนกัดเลยเอ้ยโอ้โหโดนกัดรัวๆโดนกัดไปสองทีเลยเนี่ยเราต้องไปหาคอบอสมาก่อนนะถึงจะแบบว่าไม่ให้ซอมบี้มันเกิดใหม่ได้อะแต่แถวๆนี้มันไม่มีบอสคิดว่าบอสมันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะไอ้ตรงที่มันมีมงกุฎเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย บอสมันน่าจะอยู่ในนี้ป่ะคิดว่าบอสมันน่าจะอยู่ในนี้นะ แต่มันไม่มีทางเข้าให้เราเนี่ยมันมีหัวกะโหลกตัวเนี้ยแต่เราไม่เจอบอส ถือว่าโชคดีไหม <laughs> แต่แถวๆนี้ monster มันจะเกิดใหม่ไงเอ้ยตรงนี้ เรารู้ว่ามีของแน่นอน <laughs> มีแบบนี้แปลว่ามีของแน่นอนนะขอแวะขุดหน่อยนะครับ นี่ได้พลาสติกมาเยอะเลยโอเคเก็บมา แล้วก็ตีพวกนี้ด้วยเอากระดูกนะนี่ตีหัวกะโหลกก่อนเอากระดูกตรงไหนที่มีอะไรล้อมแบบนี้คือแบบมีของตลอดเลยนะ <laughs> มันมีของทุกที่ไม่เคยไม่มีเลยนะอันนี้เก็บไข่มาด้วยโอเค โอเคหลังจากตรงนี้เราคิดว่าเราน่าจะต้องแบบข้ามไปตรงนี้นะเนี่ยข้ามสะพานไปตรงนี้แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้อีกสอง map เลยอะ <laughs> อีกตั้งสอง map เลยนะ โอเคคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าไม่รู้จะเจอบอสหรือเปล่านะ part หน้าเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีของอยู่เอ้ยอย่ากัดเราดิกัดอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> มาเยอะจังเลยเนี่ยเอ้ยนี่มันมีกับดักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป <laughs> เดี๋ยวค่อยไป part หน้าแล้วกันโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย